เครื่องมือ Daily Zone Volatility นะครับหรือว่า DZV จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเทรดทำกำไรทองคำนะครับมันกู้เงินอย่างไรเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการใช้เครื่องมือ Daily Zone Volatility นะครับหรือว่า DZV ควบคู่กับ SENTIMENT กันนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมองแนวรับแนวต้านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเป็นโซนระหว่างวันเลยก็ว่าได้นะครับในระหว่างวันเนี่ยมีโซนไหนที่เป็นโซนที่มีนัยยะสำคัญบ้างนะครับเราอาจจะพูดว่าเป็น pivot point ได้ไหมก็อาจจะมองได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับจะพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นเครื่องมือที่มาจากการคำนวณจากตัวเลขนะครับที่มาจากเชิงสถิติด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมีนัยยะนะครับเมื่อเรารู้โซนแล้วว่าเออตรงนี้นะครับเป็นโซนแนวรับนะครับหรือว่าโซนแนวต้านที่มีนัยยะเนี่ยนะครับเราจะเอ่อสามารถใช้งานนะครับเครื่องมือต่างๆนะครับควบคู่กันเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับตอนนี้นะครับนิวอยู่กับหน้าจอทองคำนะครับก็เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางแถบขวามือนะครับจะมีบอกเลยนะครับแม้แต่เราไม่เปลี่ยน time frame เองก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นข้อดีว่าเออเวลาเราจะดู multi time frame เนี่ยบางทีอยากรู้ว่า สิบห้า ทีเป็น up หรือ down นะครับหรือ sideway เนี่ยนะครับบางทีมันต้องกดหลายหลายรอบใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ไม่ต้องเลยนะครับจะมีบอกมาเลยว่า สิบห้า ทีเป็น up นะครับสามสิบ นาทีเป็น up นะครับหนึ่งชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเป็น up เนี่ยเราจะรู้เลยว่าตั้งแต่ สิบห้า ทีจนถึง สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็น up trend หมดเลยอ่าดังนั้นเนี่ยก็ตัดปัญหาเรื่องของเอ่อหลายๆคนนะครับที่ยังมองเทรนไม่ออกนะครับยังไม่รู้ว่าตรงนี้เป็น up trend หรือว่า down trend หรือ sideway นะครับก็จะช่วยทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับในการมาประกอบการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอ่ะดังนั้นตรงนี้ก็จะใช้ DZV นะครับมาเพิ่มเติมมาประกอบการใช้งานได้นั่นเองนะครับอ่ะอย่างหน้าจอนะครับเราจะเห็นได้ว่าเครื่องมือตัวนี้นะครับจะมีโซนหนึ่งโซนสองโซนสามนะครับนั่นหมายความว่าโซนระยะใกล้เคียงที่สุดที่เราจะได้เห็นกันนะครับก็คือมีแนวรับเนี่ยนะครับหรือว่าโซนที่มีความสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก นะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงนะนะครับตรงนี้นะครับจะมีทุก time frame เกิดขึ้นนะครับดังนั้นก็ไปปรับใช้หรือว่าอยู่ที่ว่าเราจะเล่นเอ่อ time frame เล็ก time frame ใหญ่นะครับอ่าอย่างตรงนี้ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้ว่าเอ่อโซนสองเนี่ยคือใกล้สุดแล้วนะครับถ้าราคาปรับตัวลงมาก็มีโอกาสที่จะลงมาแนว หนึ่งแปดห้าหก เป็นต้นแบบนี้นะครับหรือถ้าหลุด หนึ่งแปดห้าหก ก็จะมาเจอ หนึ่งแปดสี่สี่ นะครับซึ่งเป็นโซนแรกนะครับนั่นเองเนาะนะครับดังนั้นนะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับรู้ว่าถ้าเราเข้า sell นะครับบริเวณ หนึ่งพั แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ target ของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับหรือถ้าจะเราจะเล่น buy นะครับเออเราจะต้องมารับตรงราคาไหนอะไรแบบนี้นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยอย่างแนวถัดไปก็อยู่หนึ่งแปดแปดศูนย์แบบนี้นะครับดังนั้นถ้าเอ่อปัจจุบันนะครับเขามีการย่อมาโอเคเราก็ค่อยดูแนวรับแรกก่อนนะครับหรือว่าโซนแรกก่อนนะครับก็เป็นหนึ่งแปดห้าหกถ้าหลุดโซนนี้ได้ก็มองที่โซนหนึ่งแปดสี่สี่แบบนี้นั่นเองนะครับอย่างตรงนี้ก็จะช่วยนะครับในเรื่องของการมองภาพภาพรวมแนวรับแนวต้านโซนแนวรับแนวต้านได้นะครับเพราะว่าจะเป็นโซนที่คำนวณแต่ละวันเลยว่าเออตรงนี้นะครับราคานะครับเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไปดูหนึ่งชั่วโมงนะครับตรงนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะมีโซนนะครับอ่ะตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือรู้สึกว่าจะเป็นโซนนะครับที่ราคาเดียวกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าราคาเดียวกันหรือเปล่านะครับถ้าเป็นราคาเดียวกันก็เอ่อตรงนี้นะครับอ่าราคาเดียวกันนะครับก็แสดงว่าตรงนี้นะครับต่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับดู time frame ไหนนะครับตรงนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะครับมันจะ fix fix ไว้เลยนะครับว่าเอ่อ volatility นะครับในแต่ละวันนะครับของคู่นั้นเอ่อไม่ว่าจะเป็นทองคำคู่เงินเนี่ยนะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแบบนี้นะนะครับดังนั้นเป็นข้อดีมากนะครับดังนั้นถ้าจะเอ่อเป็นการใช้งานนะครับนิวจะแนะนำแบบนี้ถ้าเป็นใช้กับเอ่อตัวของ อี เอฟ Channel นะครับก็อาจจะเป็นในรูปแบบของการย่อ buy ใช่ไหมนะครับอ่ะปึ๊บอ่ะสมมติว่าลงมาปึ๊บนะครับย่อ buy นะครับถ้าเส้นเอ่อ อี เอฟ Channel สามเส้นเนี้ยนะครับมีการโค้งมานะครับเช่นมาตรงนี้นะครับใกล้เคียงเนี่ยก็เล่นย่อ buy แบบนี้ได้นะครับหรือว่าถ้าเส้นเนี่ยยังอยู่แถวตรงนี้อยู่อ่ะมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับโอเคมาชนเส้นแล้วเกิด long นะครับเกิดสัญญาณ buy ก็เข้า buy follow นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นการใช้งานแบบง่ายๆเลยนะครับทีนี้ถ้าเป็นตัวของ Gold Hunter ล่ะนะครับ Gold Hunter อ่าโอ้โหเกิด sell ด้วยนะครับตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าเขาย่อมาล่ะเราก็ take profit ตรงนี้นะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นการใช้งานง่ายๆเลยดังนั้นเนี่ยตัดปัญหาเรื่องว่าเอ้ยเราจะออกตรงโซนไหนดีนะครับหรือว่าโซนไหนที่มีนัยยะนะครับแต่ว่าใน Gold Hunter เนี่ยนิวได้อธิบายในการใช้งานไปแล้วเนาะว่าเวลาเราเข้า sell เนี่ยนะครับจุดออกแรกนะครับคืออยู่ตรงเส้นกลางจุดออกสองคือตรงด้านล่างถ้า sell นะครับส่วน buy ก็จุดออกตรงเอ่อแรกก็คือตรงกลางนะครับจุดออกสองก็คือด้านบนแบบนี้สลับกันนะครับแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการกำหนด ที พี เอส แอล ไปเลยนะครับเช่นแบบสมมติว่าเรา sell เนี่ยนะครับเอ่อ stop loss นะครับเราตั้งไว้ห้าร้อยนะครับ ที พี นะครับเราตั้งไว้เอ่อห้าร้อยเนี่ยก็ประมาณนี้เองนะครับเนี่ยก็อันนี้คือการกำหนด ที พี ชัดเจนนะครับ ที พี เอส แอล ชัดเจนเนาะนะครับอันนี้ risk reward rate หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ถ้า risk reward นะครับ สอง อาร์ แบบนี้ก็จะอยู่ใกล้เคียงกับแนวหนึ่งแปดห้าหกแล้วนะครับก็อาจจะได้ระยะสักประมาณพันหนึ่งนะครับพันกว่าๆบวกลบนะครับแถวตรงนี้เนาะนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ค่อนข้าง work เลยนะครับถือว่าค่อนข้างดีเนาะเพราะว่ามันจะได้รู้ว่า เอ่อในเรื่องของค่าความผันผวนนะครับ Daily Zone แต่ละวันเนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วเราต้องมองแนวไหนบ้างนะครับบวกกับเรารู้ด้วยว่าเออ SENTIMENT ตอนนี้นะครับ Movement ตลาดเนี่ยเป็น Up Trend Down Trend หรือ Sideways นั่นเองนะครับการใช้งานนะครับเอ่อ Daily Zone Volatility ก็ประมาณนี้นะครับถือว่าเอาไปใช้งานควบคู่กับ Support Resistance Dynamic เพิ่มเติมได้นะครับจะทำให้เราเห็นภาพว่าเอ่อแนวรับแนวต้านย่อยเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็โซนหลักๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้จะใส่ให้ดูเลยนะครับก็จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับนี่นะครับเห็นไหมถ้าตัวเส้นมันชนกันเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งแปดสี่สี่แสดงว่าตรงนี้เป็นไงครับมีนัยยะแน่นอนนะครับเพราะว่าชนกันระหว่างแนว support เอ่อแนว support dynamic แล้วก็ zone volatility ด้วยนะครับอ่าดังนั้นก็ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวแข็งนะครับหรือว่าใกล้เคียงอ่าหนึ่งแปดสักหนึ่งแปดห้าห้าเนาะนะครับตรงนี้ตัวของ support dynamic อยู่หนึ่งแปดห้าสามนะครับตรงนี้อยู่หนึ่งแปดห้าหกแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซนที่มีนัยยะเช่นเดียวกันถ้าราคาย่อมานะครับเป็นไงฮะตรงนี้ก็มีลุ้นในการมองเด้งถูกไหมนะครับเพราะว่าตรงนี้ราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณช่วงนี้เลยนะครับหรือว่าโซนเฉลี่ยจะอยู่ประมาณห้าสิบสามจนถึงห้าสิบหกนะครับเมื่อเข้าโซนปุ๊บถ้าเป็น อี เอฟ Tunnel เกิดสัญญาณ buy นะครับถ้าใกล้เส้นสามเส้นที่นิวสอนในคลิป อี เอฟ Tunnel ไปก็สามารถจังหวะหาเล่นจังหวะเด้ง buy follow ได้นะครับแต่ถ้าลงมาหนึ่งแปดสี่สี่นะครับ อี เอฟ Tunnel เกิด buy ก็เล่น buy ได้นะครับแล้วเราก็ปิดกำไรของ Gold Hunter แบบนี้ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องมือตัวนี้นะครับสามารถเอาไปใช้งานควบคู่กับทุกเครื่องมือได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Dynamic Support Resistance นะครับ เอส อี Mean นะครับบวกกับ Gold Hunter ก็ได้หรือว่าจะเป็น อี เอฟ Tunnel บวกกับ Support Resistance Dynamic นะครับก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวของ DZV นะครับหรือ Daily Zone Volatility ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมองโซนสำคัญในแต่ละวันได้นั่นเองนะครับโอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Daily Zone Volatility นะครับบวกกับ SENTIMENT นะครับก็จะทำให้ทุกคนนะครับสามารถทำกำไรได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็มองภาพรวมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม